ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
ครับผมเด็กชายเพื่อฟ้าดินหันเพชรครับ อยู่ชั้นม.1 เทอม2ครับ วันนี้มาผสมดินครับ ที่แปลงแก้วมังกรจะปลูกผักครับวิธีทำคือใช้เสียมขุดหลุมครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็พอขุดหลุมได้ลึกประมาณ1 คืบเราก็จะเอาแกบประมาณนี้ครับใส่ลงไปในหลุมประมาณ2 ทีครับ หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ย ที่เราทำเองจากโรงปุ๋ยครับ2 กรัมครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินที่เราขุดขึ้นมา จำนวนหนึ่งครับ ที่คุณไปจ่าขอเกียงหน่อย หลังจากนั้นเราก็ใช้เกียงผสมปูนที่ช่างเขาใช้กันครับ เอามากระซวกกับมันครับเพื่อมาให้มันคลุกเคล้าเข้ากันครับ เพื่อไม่ให้ต้นไม้เค็มหรือจืดเกินไปครับ และแกลบก็มีคุณสมบัติสามารถช่วยความชื้นให้กับต้นไม้ครับทำให้ต้นไม้เราอยู่ได้ทั้งวัน โดยที่ไม่โดนแสงแดดแรงๆครับ ส่วนปุ๋ยก็มีจุลินทรีย์ครับ ให้สารอาหารกับต้นไม้ครับ เพราะว่าดินค่อนข้างแข็งครับดินไม่ค่อยมีสารอาหารครับ วันนี้ได้บูรณาการวิชา คณิตศาสตร์ การกะระยะครับ แล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์ครับ การดูแลและสังเกตการเติบโตของพืชครับ แล้วก็วิชาพละศึกษาครับ ได้ออกกำลังกายออกกำลังเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็วิชาภาษาไทยครับ ใช้การพูดการสื่อสารให้ถูกต้องเพื่องาน ก็จะได้เข้าใจกันง่ายๆครับ วิชาสังคมครับ การอยู่ร่วมกันให้ดี แล้วก็เป็นการสามัคคีกันครับ ก็ น่าจะได้ประมาณนี้ครับ ครับอุปสรรควันนี้ก็มีแดดครับ แล้วก็พอเจอแดดเพื่อนก็เปิดน้ำให้เย็นชุ่มฉ่ำขึ้นครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีครับ ก็รู้สึก เป็นอุปสรรคด้วยครับ ก็ดีอย่างเสียอย่างครับ ถ้าเป็นศีลข้อไหนบ้าง รู้สึกจะเป็นข้อ4ครับ ที่ พูดเพ้อเจ้อบ้าง พูดเล่นกับเพื่อนบ้างครับ แล้วก็ ข้อ1ครับฆ่าสัตว์โดยไม่เจตนาครับ ก็ยังไม่ผิดนะแค่ด่างพร้อยครับ ครับวันนี้ได้รักษาศีลข้อ ที่แน่ๆก็คือข้อ3กับข้อ5ครับรักษาได้ครับ ก็รู้สึกว่าดีครับพยายามไม่ผิดศีลครับ แต่ก็ต้องมีความพยายามต่อไปครับ ทำวันนี้ก็รู้สึกสนุกดีครับ มีความยินดีครับ มีเพื่อนมาทำก็ มีพลังหมู่พลังกลุ่มสามัคคีกันดีครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้เจิงเปิงทำงานรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็แบบ ร้อนครับ
แล้วมีความยินดีในการทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ประมาณ 80 ขึ้นครับ
วันนี้เจิงเปิงได้ประโยชน์อะไรจากการทำงานครับ
ฝึกตัวเองครับ มาตั้งแต่เที่ยงครับ อาทุนได้บอกงานไว้ว่า ตรงนี้เสร็จก็ต้องไปขุดหลุมตรงนู้นต่อครับ แบบเดียวกันครับ ก็รู้สึกว่า คุยกับเพื่อนบ้างคุยทำอะไรบ้างครับ ก็สามัคคีกันดีครับ ก็ช่วยกันทำงานช่วยทำงาน
อ๋อ รายละเอียด ก็มี mark หลุมก่อนครับ ระยะห่างของหลุมต้องพอดีกัน ก็ลุงทนสู้เจ้าของงานก็ mark ไว้ให้เรียบร้อยครับ เพียงแค่เราต้องขุด ตามที่ mark ไว้ครับ ก็ขุดไปก็ตีวงกะระยะความกว้างหลุมครับ แล้วก็ขุด ให้ลึก ฝ่าครับ นี่นะครับจากปากหลุมถึงปลายนิ้ว อันนี้ก็ สับดินครับเพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวมันจับกันเป็นก้อนเวลาแห้ง ขุดมามันก็เป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆก็เอามาสับ ให้มันละเอียดหน่อยครับมันจะได้ผสมง่าย ทำงาน ต้องหวังถึงผลที่ได้ครับ ถึงจะสำเร็จ
ไปรดน้ำต้นไม้ครับ งานสุดท้ายครับวันนี้ รถอยู่ทางริมถนนตรงนี้ครับ
วันนี้ตอนนี้ก็มาทำงานสุดท้ายแล้วครับ คืองานรดน้ำต้นไม้ ในชุมชนครับ ก็ผมก็ได้รับหน้าที่มา มอบหมายที่ป้ายลานาอโศกครับ ก็ รู้สึกดีใจครับที่ได้ทำงานสุดท้ายตรงนี้ก็เริ่มเย็นลงแล้วครับ อากาศก็ไม่ร้อนครับ ก็ได้มาอยู่ใกล้ๆน้ำนี้ก็รู้สึกเย็นลงเยอะครับ
สดชื่นเนาะ
ครับสดชื่นครับ ครับวันนี้ก็ทำงานทั้งวันครับ ก็ได้ว่า งานหนักไม่เคยฆ่าคนครับ งั้นเราก็จงสู้กับงานต่อไปครับ
ผู้นำคือผู้รับใช้ จิตใจเทิดคุณธรรม ซื่อสัตย์เสียสละประจำ ทำตนให้เป็นตัวอย่าง ผู้นำต้องไม่ย่อท้อ ก่อบุญหนุนธรรมนำทาง ยิ้มสู้อุปสรรคขัดขวางถากถางเส้นทางความดี รับใช้ด้วยใจเบิกบาน เจือจานน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเมตตาอารี ผู้นำต้องมีจิตใจกล้าหาญ ผู้นำคือผู้รับใช้ ไม่กลัวหนักเบาเอางาน คือผู้นำจิตวิญญาณ เชื่อมประสานช่วยกันทำดี
ครับผมชื่อเด็กชายเกียรติศิลป์จริยาครับ ชื่อเล่นชื่อเชียงเปิงครับ อยู่ชั้นม.1 ครับ เมื่อกี้ไป ขนเหล็กมาครับ ขนเหล็กเอามาไว้ ที่นี่ครับ ที่โรงช่างครับ แล้วก็ บางส่วนก็เอาไปไว้ตรงที่เขาก่อสร้างใหม่ครับ ประเภทที่เอาไปใช้น่าจะเอาไปลุงทนน่าจะเอาไปไว้ตรงที่เขาก่อสร้างใหม่ครับ ก็ สนุกดีครับ ตกโคลนด้วย อุปสรรค ก็ ทางมันเป็นทางที่มีน้ำแล้วนี้ ถ้าเกิดไปเหยียบมันก็ทรุดลงไป ก็จะยากหน่อย แล้วก็ ตรงที่ เอาเหล็กเมื่อกี้นี้น่าจะมีเศษไม้เศษตะปูเศษอะไรอยู่ ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน ได้เรียนรู้ ความคิดครับว่าจะออกยังไง หาวิธีเอาออกให้ได้ ก็น่าจะดึงแล้วก็งัดแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ครับให้มันออกมา ดึงเสร็จถ้ามันไม่ออกก็ ดึงไปซ้ายดึงไปขวา ดึงไปหน้าดึงไปหลัง หนึ่งคนเดียวออกครับ แต่ว่าน่าจะใช้เวลานาน แต่ถ้าดึงหลาย ๆ คนก็แป๊บเดียวออก ประทับใจเพื่อนๆนะครับพี่ๆที่เขาช่วยกันดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนันทวีปกองทองครับ อยู่ชั้น มัธยมปีศึกษาปีที่2ครับ อยู่โรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำครับ ก็วันนี้ก็ มาทำงานขนเหล็กครับ หลังจากนั้นพอขนเหล็กเสร็จครับ ก็มาทำงานปลูกแปลงถั่วครับ ก็งานนี้ก็ไปด้วยดีครับ ถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดครับ แต่ก็แก้ไขได้ครับ ขั้นตอนเหรอครับ อย่างแรกก็คือขุดหลุมครับ ไม่กว้างเกินไปไม่ลึกเกินไปครับ พอเราขุดเสร็จครับ ขุดได้ปุ๊บ ส่วนปุ๋ยก็ผสมแล้วครับ ปุ๋ยก็เอาแกบดำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอาปุ๋ยท่านอุดมครับ มาผสมกันครับ หลังจากนั้นก็ใส่ได้เลยครับ บูรณาการครับ ก็ได้บูรณาการเรื่องวิชาเกษตรครับ เด็กสมาเขาก็ต้องตั้งใจ ใฝ่ศึกษาเรื่องเกษตรครับ ก็จะมีการปลูกอยู่ปลูกกินครับ ก็ได้ประโยชน์ก็ได้กุศลครับ ได้กุศล ได้เรียนรู้เรื่องเกษตรครับ ความประทับใจครับ ก็ประทับใจในตัวเองครับ ที่ ได้มาทำงานพวกนี้ครับ งานพวกนี้ครับ เด็กหลายๆคนอาจจะไม่อยากทำครับ แต่ได้มาทำปุ๊บ รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีค่าครับ
ครับตอนนี้กำลังผสมปุ๋ยครับ แล้วก็ตักปุ๋ยไปใส่หลุมครับ ที่จริงวิธีนี้มันผิดสูตรตรงที่ผมใส่เยอะเกินไปครับ มันก็เลยผสมยาก วิธีเมื่อวาน ลุกบ่อยกว่า แล้วก็เดินบ่อยกว่าแต่วิธีนี้ แค่เดินอย่างเดียวครับ แค่เดินแล้วก็ใส่อย่างเดียวครับ มีข้อบกพร่อง ใจร้อนแล้วก็เชื่อตัวเองมากไปหน่อยครับ ก็เลยทำให้มีงานมีอุปสรรคบ้างครับ ครับได้เรียนรู้ครับว่า วิธีไหนก็ตามครับ แต่ถ้าใจร้อนก็ล้มเหลวครับ มันได้ทั้งสองวิธีครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราต้องใจเย็นครับ ก็ได้เข้าใจครับว่า เรายังเป็นผู้ที่ยังรู้น้อยอยู่ครับ เราก็ต้องฟังผู้อื่นเป็นหลักก่อนครับ เราก็อย่าเพิ่งเชื่อตัวเองครับ ครับก็ฝึกฝนให้ตัวเองได้ใจเย็นลงครับค่อยๆพิจารณาค่อยๆทำครับ แล้วก็ประทับใจใครประทับใจทุกๆคนเลยครับ ที่มีความสามัคคีช่วยกันออกความคิดเห็น แล้วก็ ช่วยกันทำงานครับ
ตอนนี้กำลังพรวนดินผสมดินกับปุ๋ยครับ สำคัญสุดก็คือดินต้องละเอียดครับ ถ้าดินไม่ละเอียดก็คือมันจะผสมไม่เข้ากัน มันจะเป็นก้อน และอีกอย่างข้อเสียก็คือปลูกต้นไม้ไปแล้วรากก็จะแทรกซึมได้ยากครับ สำคัญสุดก็ข้อหนึ่งครับตอนทำเกษตรนี่ เราก็จะเจอพวกหนอนแมลงอะไรอยู่ในหลุม เราผสมไป ถ้าไม่มีสติก็ไปสับมันตายอย่างเงี้ยครับเอาออกก่อนครับ ก่อนที่จะสับมันไป ก็ฝึกสติครับ ต้องตั้งจิตว่า เราจะไม่ฆ่าสัตว์ เวลาทำงานไปก็จะเป็นสุขครับ เราละเว้นชีวิตสัตว์ไป มันก็เหมือนกับต่ออายุขัยเรา เพราะเราไม่ ไปทำให้ใครต้องแบบอายุสั้นลงไงครับ ทำงานกับน้องๆเหรอครับ น้องๆก็เล่นตามประสาเด็กเลยครับ แม่ก็มีเล่นบ้าง ก็ถ้าเกิดไม่เล่นเลยก็เครียดครับ แต่ก็ให้พอดี แต่งานต้องเสร็จ ก็ เรียนรู้การทำงานแบบเป็นทีมเป็นกลุ่มครับ จะทำอะไรแล้วก็พูดให้เข้าใจกัน จะได้ทำงานไปอย่างเดียวกันไม่ใช่ว่าต่างคนก็อยากจะทำงานที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ยครับ ก็ทำงานหลายงานก็มีเมื่อยอะไรบ้างครับ แต่ก็รู้ว่าการทำงานนี่มัน ครับมีผลต่อชีวิตมาก เราทำงานปลูกผักอะไรเนี่ย ก็ถ้าไปท้อแท้กับมันก็ ครับเราก็จะไม่มีอาหารกินสักที งั้นเรา มุ่งไปในเป้าหมายที่เราต้องการ ครับมันจึงสำเร็จ ก็ในการสร้างอาหารนี้ เราทำขึ้นมาเองแบบฟรีๆไม่ต้องใช้เงินอะไรครับใช้แค่แรงอย่างเดียว
พี่ระวังเปียกนะ
ใจฟรีครับเราก็ได้เสียสละ ไม่ได้หวังผลกำไร ทำแบบนี้เราก็ได้ประโยชน์คือ การไม่เอาแต่ใจตัวเอง
รู้สึกว่า อบอุ่นครับ อบอุ่นแล้วก็ รู้สึกว่า สนุกด้วยแล้วก็ได้ ฝึกการสามัคคีครับ
ก็ขั้นตอนนะครับในการสอนเด็กๆก็เริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายก่อนแล้วก็จากพื้นฐาน ที่เขาเป็นถ้าเด็กมีพื้นฐานมามันก็ง่ายนะเราก็ต่อยอดจากสิ่งที่เขาเป็นแต่ถ้าไม่มีพื้นฐานมาเลยเราก็ต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เขาพอจะทำได้ ครับแล้วก็อยู่ในกรอบของ วิชาอยู่ในกรอบของ หลักสูตรที่เขาต้องเรียนรู้ครับแล้วก็เราเอาหลักสูตรเป็นแนวทางในการพัฒนาเขาแล้วก็เอาพื้นฐานของเด็กแต่ละคนเป็นแนวทางในการพัฒนาแล้วก็นอกจากนั้นก็ยัง แทรกเรื่องของคุณธรรม แล้วก็เรื่องของศีล ไปในขณะที่เรา ฝึกฝนเขาด้วยครับเพราะจริงๆเราก็เอาศีลเอาคุณธรรมเป็นตัวตั้ง ครับส่วนทักษะต่างๆที่เขาจะได้รับจากการฝึกฝนก็เป็นตัวรอง แต่ละคนก็พื้นฐานเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็จะหัวไวบางคนก็จะสายเป็นผู้ตามอะไรเงี้ยถ้าเขาเดินตามพี่หรือว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ดีเขาก็พร้อมที่เสียคนได้ แต่ถ้าเขาเดินตามคนที่ดีอยู่กับผู้ใหญ่ที่ดีเขาก็พร้อมที่เป็นคนดีได้ เด็กก็เป็นตัวที่วัดใจเราว่ามันไม่มีต้นไม้ต้นไหนที่ปลูกวันเดียวแล้วมันโตเลยกว่ามันจะโตผ่านแดดผ่านฝนผ่านแมลงกัดแทะอะไรมาต่ออะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็ต้องมาบำรุงทุกอย่างใหม่ การฝึกคนเป็นสิ่งที่เป็นสาระที่สุดเรามาจับงานนี้มันยากหน่อยแต่ว่า เราทำในสิ่งที่เป็นสาระเราก็จะได้ฝึกตัวเองไปด้วยว่าอย่างน้อยเราก็รู้ว่า งานนี้เป็นงานที่ควรทำนะเป็นสิ่งที่เป็นสาระงานสร้างคนเนี่ยใช้เขาเป็น องค์ประกอบที่เราจะได้ฝึกตัวเองให้มีความเข้าใจคนมากขึ้น เราก็ต้องพยายาม ไปดูว่าเขาคุยภาษาอะไรกันเราก็จะถึงจะคุยกับเขารู้เรื่องและถึงจะดึงเขาเข้ามาหาคุณธรรมได้นะเอาเรียกว่าเป็นคุณธรรมขั้นกัลยาณชนก่อน แล้วก็เน้นตรงนั้นก่อนแต่ถ้าเด็กคนไหนเขามีพื้นฐานมาดีเขาพอจะเข้าใจรับได้ในศีลแล้วก็เตือนเขาบอกเขาเช่น อันนี้มันจะบาปนะถ้ามันมีสัตว์เราต้องระมัดระวังเราจะไม่ฆ่ามันก็สอนเทคนิควิธีการให้เขาอยู่ร่วมกับสัตว์ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเบียดเบียนกันอะไรเงี้ย ก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอนสอนจากง่ายไปหายาก จากพื้นฐานของแต่ละคน ประทับใจ สังคมแบบชาวอโศกเนาะจริงๆถ้าไม่มีสังคมแบบเราก็น่าสงสารเด็กรุ่นใหม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นสังคมข้างนอกนี่มันแบบ มันพาไหลไปในทิศทางที่ไม่ค่อยถูกต้องอ่ะแต่ว่าในฐานะที่เราอยู่ในสังคมนี้เราก็พูดในบริบทของเราว่าโชคดีที่เรายังมีสังคมนี้ ให้เด็กเห็นความแตกต่างว่าโลกใบนี้มันยังมีสังคมแบบนี้อยู่นะ สังคมที่เขาเน้นคุณธรรมเน้นสิ่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ยยังมีอยู่นะ ก็เลยรู้สึกประทับใจว่า สังคมแบบนี้มันไม่ได้มีเยอะเนาะแต่ใครที่ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าโชคดี ส่วนจะ มี บารมีที่จะเก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่มีคุณค่าจากที่นี่ได้มากน้อยแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมของเด็กแต่ละคน